ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วถึงเลย
มาแล้ว
ออก มาแล้
แม่สาวแก้มเรือทหารเรือมาแล้วอยู่ร่องน้ำน้ำเงินเอาไว้เจอร่องน้ำแดงเรือหลวงพ่อเรือหลวงพี่เรือมหามีคำนำหน้าว่าพลอยเรือพระจับวีทีสปอร์ตอยู่ร่องน้ำแดงพายกับร่องน้ำน้ำเงินแม่สาวแก้มเรือทหารเรือมาแล้วพายอยู่ร่องน้ำเงินพายแดงแซนดี้บอกได้เลยว่านาไม่เหมือนบิดาลุยแหลกแลกกันมาใบต่อใบตาต่อตาฟันต่อฟันซัดกันมาหนัวเนียร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงพลอยหลวงพ่อจักรหลวงพี่มหาบอกว่าจะหนีแล้วนะจ๊ะทหารเรือจะตามทันหรือไม่ทัน
ว ที่ว่าจะทันหรือไม่ทันก็ไม่มีแก้ตัวในเที่ยวกับสายน้ำนั้นเป็นการพายพบกันหมดครับพายกันห้าเที่ยวพายกันห้าเที่ยวดูที่ว่าใครใครได้ที่หนึ่งก็จะขึ้นไปเล่นในรอบต่อไปได้ที่หนึ่งที่สองขึ้นไปเล่นในรอบต่อไปส่วนสามปีเดี๋ยวมาคุยกันทีว่าเขาจะจัดกันแบบไหนเอาละครับแต่เที่ยวนี้เที่ยวนี้จะมาเจ้าโดเงินเจ้าแม่มาโดเงินเจ้าแม่มาโดเงินตีร่องน้ำเงินเริ่มจะไล่แรงเริ่มไล่แรงเริ่มแซงแล้วเว้ย
แม่สาวแก้มเรือทหารเรือมาแล้วอย่าหนีพี่จ้าไปเรือแม่แก้วสาธิกาว่าแล้วขออนุญาตครับขอหนีตามมาประกอบขอหนีตามมาประกอบจะมาประดูเงินยังไม่ลดละความดันกระชากไปภายในเบียดขึ้นมาไล่เบียดขึ้นมาเริ่มจะแซงเริ่มจะแซงแซง
โอ้ ยสุดท้ายเอาละเว้ยในสาวแก้วเรือทหารเรือหนีแล้วจะหนีแล้วปลอดภัยไม่พอตักไม่ยังไม่ยอมไม่ท้อไม่แพ้ไม่ยอมเปิดไม่พลาดไปแล้วและแล้วก็ไม่ไหวครับปล่อยให้นะครับกองทัพเรือครับในสาวแก้วเรือนะครับหมอและหมอครับหน่วยต่อสู้อากาศยานรักษาฝั่งจังหวัดชลบุรีเข้าเส้นชัยครับ ครับกรรมการก็ยกธงให้ทีมงานเจ้าแม่ประดู่เงินครับกองทัพเรือครับชนะไป